สวัสดีครับ คุณพี่คุณน้องเพื่อนๆทุกท่าน ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับผม วันนี้พ่อคำเพชรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขงคือเก่าครับผม ช่วงนี้ตอนแลงของวันที่ 26 เนาะ พ่อคำเพชรก็ลงโขงคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ลงโขงคือเก่านั่นแหละ เอารถมาจอดไว้ พ่อคำเพชรก็สิย่างลงโขงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม หั่นครับ พ่อคำเพชรก็จอดรถไว้นี่เนาะ เอามาจอดไว้นี่มอเตอร์ไซค์ ห่างจากทางคอนกรีตก็บ่ไกลดอกพี่น้อง ประมาณ 10 เมตรเนาะ 10 15 เมตรนี่แหละเนาะ พ่อคำเพชรก็เอามาจอดไว้นี่คู่มื้อพี่น้อง ทางมันเปื้อน ทางมันเปื้อนพุ้น พ่อคำเพชรลงไปนี่เด้ ทางย่างไปนี่ลงไปโขง คันสิขี่รถลงไปมันก็เปื้อน ไปพี่น้องย่างไป ย่างไปนำกันเนี่ย พ่อคำเพชรให้เบิ่งทาง พ่อคำเพชรเที่ยวคู่มื้อเด้ ครับ นี่แหละมันเปื้อนคือจั่งซี้ละ พ่อคำเพชรก็บ่อยากขี่รถลุยลงมาเนาะ ฝนก็ตกรินแน่ เป็นน้ำเป็นหนองบ่เละเปะปะ บ่ตกรินมันก็เปื้อนนะพี่น้อง มันยังบ่ทันแห้งดอก เพราะแดดก็บ่เกิน 2 มื้อมันก็ยังเปื้อนอยู่ พ่อคำเพชรก็จอดไว้หั่นละคู่มื้อเนาะ ย่างไปนี่แหละเนี่ย ลงไปโขงคือเก่า วังเช้านี้บ่ได้ถ่ายตอนเช้าเนาะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกอยู่ท่าโขงพุ้น ฝนตกแฮง พ่อคำเพชรก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ก็ได้อยู่วังเช้า ได้ปลาน้อย ได้ปลาตูนน้อยกับปลานางน้อยตัวหนึ่ง สองโตเนาะ อย่างละโต ได้สองโตวังเช้า พ่อคำเพชรก็บ่ได้ถ่ายหยัง เพราะว่ามันฝนตกแฮงหลายวังเช้า เห็นว่าดินยังเปียกอยู่ เพิ่งเซาตกนะพี่น้อง เพิ่งเซาตก อันนี้ก็ทางลงสวนเพิ่นดอก พ่อคำเพชรเที่ยวเอา เที่ยวลัดเอา เพราะว่าหม่องใส่เบ็ดใส่เผียกของพ่อคำเพชรมันอยู่ซื่อนี่เนาะ ลงไปก็ใส่เรือโลด บ่ได้พายไปไส นี่แหละ ย่างไปนี่แหละพี่น้อง เบิ่งทางพ่อคำเพชรเที่ยวนำกันเนาะ เที่ยวนี่แหละคู่มื้อพี่น้อง 2-3 เดือนละ ตั้งแต่เริ่มพุ้นละ แต่เดือนมิถุนาพุ้นละเนาะ ก็ทางลวงเบ็ดพุ้นละ พ่อคำเพชรก็เที่ยวอยู่นี่แหละครับผม มันหก พ่อคำเพชรก็ถาง ถางเอา เอาผ้ามาตัดเอานี่ พ่อคำเพชรได้นี่มาตัด ให้มันกว้างแหน่ ให้มันเที่ยวง่าย ย่างง่ายเนาะ บ่มีหนามมี เฮาก็บ่ย้านงูย้านเงี้ยวเนาะ เฮาเป็นแปน พ่อคำเพชรก็ถาง จริงมันเป็นทางในสวนเพิ่นดอกพี่น้อง พ่อคำเพชรถางไป แต่กี้มันหก พ่อคำเพชรก็เอาผ้าคอมาถางเนาะ พอได้เที่ยว เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกเจ้าของที่เพิ่น เฮาก็เที่ยวเองเฮานี่แหละ จักแล้วล่ะเนาะ ตัวนี้ก็ได้ ว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้ค่อยลงมา เพิ่นก็ทำอาชีพค้าขายอยู่บ้าน ร้านค้าบักใหญ่ มีทั้งปั๊มน้ำมงน้ำมันเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ค่อยลงมาสวนดอก นี่แหละพี่น้อง พ่อคำเพชรก็ย่างอยู่นี่ละแต่ละมื้อเนาะ ครับ หม่องนั้นบ่ได้ถางก็หกแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าย่างมาฮอดนี่ได้ลอดเอาพี่น้อง ว่าต้นลำไยเพิ่นลมมันพัดทับทางทั้งสองข้างพอดีเนาะ ข้างนี้ก็ทับ ข้างนั้นก็ทับ พ่อคำเพชรก็จำเป็นต้องลอดเอา ลอดอยู่นี่แหละคู่มื้อ ก็ตามมัน มันทับไปแล้วเด้ <laughs> ทับทั้งสองข้าง ลมมันแฮง ลำไยมันก็บ่แม่นสิแข็งแรงเนาะ มันหนักมันก็หัก พี่น้อง นี่ใกล้สิฮอดโขงแล้วเด้ นี่ก็ถางไปคือกันแหละ พ่อคำเพชรละถางถากอยู่นี่ ใกล้แล้วพี่น้อง สิฮอดโขงแล้วล่ะ เด้ ให้เบิ่งนำกันแบบสุดๆ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งตั้งแต่ทางเที่ยวจนฮอดแม่น้ำกัก จากทางเที่ยวจนฮอดบ้านกัก พ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขง นี่นะพี่น้อง ก็ลงมาจังซี่แหละ แต่ว่าระวังแหน่ ระยะมันมื่นเนาะพี่น้อง โอ้ ทางมันยันมันมื่น ฝนตก ค่อยย่างค่อยลงล่ะเนาะ ก็เลี้ยวมานี้ ครึ้มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มันฝนตกหลายเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ได้ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแม่น้ำโขงแล้ว ก็จากรถลงมาก็ย่างบ่เกิน 3-4 นาทีดอกเนาะ พู้นเรือก็ได้พู้นพี่น้อง พ่อคำเพชรก็จอด น้ำคือบ่ขึ้น น้ำคือบ่บกมื้อนี้เนาะ ฝนตกแฮงน้ำสิอยู่เด้นี่ น้ำฝนนี่ละ บ่แม่นน้ำมาแต่ไกลดอกนี่ เบิ่ง อยู่น้ำฝนนี่แหละเนาะ พู้นพี่น้อง พู้นแต่ท่าเรือพ่อคำเพชรก็ได้ น้ำขึ้นอยู่นี่เนาะ น้ำขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นบ่แฮงดอก น้ำขึ้นฝนตกนี่แหล้ว มันสุฮ่องสุห้วยลงมาเนาะ พี่น้อง เฮ้ พ่อคำเพชรก็ใส่ร่มอันนี้แหละนี่ กางยามฝนตก บางเทื่อก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ก็ดังโปกเปกโปกเปก ก็ย้อนร่มอันนี้แหละนี่เด้ ร่มพ่อคำเพชรกางไว้ก็ได้ โอ้ เขาเจ้าลงมาหลายแล้วตัวนี่พี่น้องเนาะ โอ้ พ่อใหญ่เลี้ยนก็ลงมาแล้ว สาวเปียกบำบำเลยพ่อใหญ่เลี้ยนเพิ่นพี่น้อง ทั้งเทิงอีกสองสามลำเนาะ พุ้น พี่น้อง เขาเจ้าลงมาแต่เหิง ตอนนี้กำลัง 15 นาฬิกา บ่าย 3 เขาเจ้ายามละ พ่อคำเพชรยังบ่ทันได้ขุดเหยื่ออยู่เนาะพี่น้อง พ่อคำเพชรสิหาขุดไส้เดือนก่อนจั่งมาเบิ่งนำกันว่าพ่อคำเพชรสิหมานบ่มื้อนี้เนาะ มาลุ้นนำกันอีกพี่น้อง ครับผม โอ้ พ่อใหญ่เลี้ยนนะพี่น้อง จะมาลุ้นนำกันครับผม น้อง ก่อนพ่อคำเพชรสิสาวเบ็ด ยามเบ็ดเนาะ ตอนนี้ขุดไส้เดือนก็พอแล้วล่ะ พ่อคำเพชรสิสาวเบ็ด มาลุ้นกันว่ามันสิถืกปลาบ่เนาะ ก่อนพ่อคำเพชรสิสาวเบ็ด พ่อคำเพชรสิสาวน้ำเรือก่อน น้ำเต็มเรือ <laughs> น้ำเต็มเรืออยู่ครับผม ฝนตก ฝนตกเรือแป๊บนึงเนาะ มายามเรือ น้ำไหล ฝนตกแต่เช้า เรือยามเนี่ยเพิ่นล่ะ พ่อคำเพชรเฮาก็ลงมา <laughs> น้ำบก แล้วก็มาขึ้นอีกนี่ น้ำฝนนี่ ใช่ละ อ้าว โคพิด แก้ใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย สิขึ้นบ่น้ำหรือมันสิลงเบิ่ง ปลาบ่มานพอโตพี่น้องเอ้ย อันนี้ใส่ลอบกุ้งเด้อครับ <laughs> ใส่ลอบกุ้ง แมบน้ำอยู่นี่ล่ะ พ่อคำเพชร ใส่ลอบกุ้งก่อน จักว่าน้ำสิบกแฮงบ่จัก แต่ยังเดี๋ยวตอนนี้น้ำขึ้นอยู่ มื้อเช้าสิบกว่า ตามมันใส่เขินๆ แบบนี้ ฝนก็ <coughs> สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝน ฝน หมอกโคนัวมาเลย ฝนก็ดี สั่นเนาะ มันลื่นดูดัดดูดัดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ทีหินนี่เอาเต็งขอบแยงเด้อพี่น้อง ก้อนหิน พ่อคำเพชรใส่เต็งขอบแยง ให้มันลงจำดิน เอามันเดินมาถึงแล้วขึ้นลงครับ มันแน่นๆ จั่งบ่ถอน ฮะ มันลื่น มันสั่น สำรวจอีกก่อนพี่น้อง สำรวจเบิ่งเชือกมันอีกก่อน มันเป็นจั่งใด น้ำขึ้นมื้ออื่นก็แม่นได้มุด ได้มุดกันแหละพี่น้อง ถ้าน้ำบกก็พอดี นี่ จามเบ็ดยังเรียบร้อยเบิดแหละ ใส่เหล่ากุ้งเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้แจ้งข่าวบ่หมาน บ่ได้ปลาพอโต ยามเบ็ดสามเส้นพี่น้อง ยามสามเส้นบ่ได้ปลาพอโต จั่งใดเนาะ บ่หมานหลายครับผม คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์เนาะ คอมเมนต์ทักทายพ่อคำเพชรได้เด้อครับผม หาปลาแม่น้ำโขงคือเก่าหั่นละ แต่มื้อนี้มันบ่หมาน บ่ได้พอโต กะเบิ่งคลิปให้จบให้พ่อคำเพชรนำหั่นละ คือเก่าหั่นละครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายเนาะ